กลับแล้วนะ ไป ไปหว่านที่บ้านต่อใช่ไหม
ไปที่บ้านต่อ
อันนี้เราก็ปล่อยให้เขานั้นไปเลยบอก
แมน เราก็ไปปุ๊บ
เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้ว นะคะตอนนี้เขากำลัง เดินทาง กลับบ้าน เพราะว่าหลังบ้านมีอีกประมาณเก้าไร่ เดี๋ยวไปหว่านที่บ้านนะคะตอนนี้เดี๋ยวพนักงานเขาไปกันละ เตรียมตัวไปกันหมดละ นะ ดู ลูกชาย ไป ไป มากระติกน้ำด้วย เกมมาเอากระติกน้ำ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน จะเป็นลม เป็นลมเป็นลม เกมมาเอากระติกน้ำน้ำ
มามามา
ไอ้ถือจอบไปเดี๋ยวหนูถือกระติกน้ำ อะชิบ ตะกร้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไป เอ้ย โอน เอ้ย ไปท่านผู้ชม
จะเป็นยังมาหมดเหรอพี่ไม่
หวานหลายๆได้ย่ายเขาสิได้เขาหลายๆโอ้ยไปพวกเรา แป๊บนึง เฮ้ยท่านผู้ชม